สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับพอดีวันนี้มีลูกค้าถามหาล้อสีดำนะครับใส่กับรถสีขาวนะครับที่เป็นล้อแฟชั่นไม่ใช่ลายล้อเดิมเรามีแบบไหนบ้างผมก็เลยมาไลฟ์ให้ดูเลยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นขอบสิบห้านะครับใส่กับรถสี่รูนะครับทั่วไปได้ทุกรุ่นนะครับหรือว่าจะเอาไปใส่สี่รูร้อยสิบสี่ก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อตัวนี้มันเป็นล้อแปดรูนะครับหรือสี่รูสองระบบ นะครับตัวนี้เป็นล้อลาย CE สองแปด นะครับเป็นล้อสีดำนะครับเป็นสีที่มาจากโรงงานที่เขาผลิตมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับอย่างแรกเลยมันเป็นขอบสิบห้ากว้างเจ็ดอันนี้ standard มันเลยนะครับพวกล้อขอบสิบห้านะครับถ้าเป็นแฟชั่นสี่รูจะกว้างเจ็ดนะครับมีเจ็ดนิ้วครึ่งบ้างบางล้อนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตตัวนี้มองไม่ชัด นะครับล้อเป็นงานทั่วไปนะครับไม่ได้เป็นงานที่เป็นมาตรฐานอะไรนะครับแต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับน้ำหนักเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับอันนี้ก็ไม่ถึงกับหนักนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเบาเท่าไหร่นะครับก็มีน้ำหนักอยู่ นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อผลิตแบบขึ้นรูปทั่วไปนะครับต้องมีน้ำหนักนะครับถ้าไม่มีน้ำหนักแสดงว่ามันจะบาง นะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าคุณไปยกล้อแท้เมื่อไหร่นะครับล้อรุ่นนี้ที่เป็นล้อแท้มันจะเบา นะครับเพราะว่ามันผลิตแบบฟอสนะครับว่ากันที่ล้อเปล่าสี่วงก็ สองหมื่น ขึ้น นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมส่งต่อให้ล้อตัวนี้ราคาหลักพัน นะครับผม turn มาไม่แพงผมก็ส่งต่อให้ในราคาไม่แพงของเก่าเรารับ turn ด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับเลยซอยเจนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ